อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ช่องครูโด่ง Coin เป็นช่องที่บางครั้งครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญหรือว่าธนบัตรนะครับ หลายครั้งครูโด่งก็จะนำข้อมูลข่าวสารที่มีอยู่ในกลุ่มนักสะสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคา หรือว่าวิธีการดูเหรียญกษาปณ์ของจริงบ้าง ของปลอมบ้าง หรือแม้แต่ข่าวสารนะครับ ที่มีร้านใหญ่ๆประกาศรับซื้อเหรียญหรือว่าธนบัตรนะครับครูโด่งจะนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์เหล่านั้นเข้ามาพูดมาคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ คลิปนี้ EP นี้นะครับ ครูโด่งจะมาพูดถึงธนบัตร 20 บาท โดยเฉพาะธนบัตร 20 บาทที่เป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ ของในหลวงรัชกาลที่ 10 ต้องบอกว่าธนบัตรตอนนี้กำลังเป็นกระแสแล้วก็แรงมากๆเลย ใครมีธนบัตรแบบนี้ครูโด่งแนะนำนะครับ ข้อที่ 1 หลีกเลี่ยงการใช้ หลีกเลี่ยงการให้เด็ดขาด เพราะว่ามีโอกาสน้ำตาไหลเลยจาก 20 บาทเนี่ยถ้าเกิดดูเป็นนะครับ ราคากระโดดขึ้นไปสูง เท่าที่ครูโด่งเห็นนะครับ ไม่ใช่ช่องครูโด่งช่องเดียวนะ ช่องใหญ่ๆก็ประกาศรับซื้อถึง 3,000 บาทต่อ 1 ฉบับ ทุกครั้งที่ครูโด่งพูดราคาแบบนี้ แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์หรือว่าธนบัตรต้องมีความพิเศษเอง ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้ามาชมเลยนะครับ ธนบัตรที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นนี้ อันนี้เป็นธนบัตร UNC นะครับ เป็นธนบัตร UNC UNC ก็คือธนบัตรที่ไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยอย่างที่อยู่ในมือของครูโด่งนะครับ ความพิเศษของธนบัตรของในหลวงรัชกาลที่ 10 ธนบัตรนี้นะครับ เป็นธนบัตรที่เป็นโพลิเมอร์รุ่นแรกที่เป็น 20 บาทนะครับ ที่เป็นโพลิเมอร์หรือว่าเป็นพลาสติกนะครับ เพื่ออายุการใช้งานนี่นะครับผม และความพิเศษอีกหนึ่งฉบับอีกหนึ่งอย่างก็คือเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยข้างหน้าเป็นหมวด0พ 0S 0 พ 0S นี่ถือว่าหมวด S พหรือว่าใครจะเรียกว่าหมวด S พคือธนบัตรที่ผลิตมาเพื่อ ใช้ทดแทนธนบัตรที่ปั๊ม ผลิตผิดพลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดผิดพลาดหรือว่าอักษรผิดพลาดนะครับ หมวด S พก็จะถูกผลิตขึ้นมาเพื่อเอามาสอดแทรกนะครับ นี่ครับผมนี่คือความพิเศษ ถ้าพูดถึงเรื่องราคาที่อยู่ธนบัตร S พนะครับ ปัจจุบันที่ครูโด่งเห็นนะครับ มีการซื้อขายกันแบบประปรายนะครับ ตั้งแต่เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 50 บาทต่อ 1 ฉบับ เฉลี่ยแล้ว 50 บาทต่อ 1 ฉบับนะครับสำหรับหมวด S พหมวด S พที่เป็น UNC นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น ผ่านการใช้ก็อาจจะอยู่ที่ 25-30 บาท นี่ครับผม ทีนี้ครูโด่งเห็นในกลุ่มนักสะสมนะครับ โดยเฉพาะร้านใหญ่ ๆ มาเข้าเรื่องแบบเจาะจงเลย ร้านใหญ่ๆนี่เขามีการค้นพบค้นเจอนะครับ หมวดที่เป็น 0 S พเนี่ย S พเนี่ยแต่เลขอักษรไทยกับอักษรอาราบิกไม่ตรงกัน เนี่ยยกตัวอย่างเนี่ยที่เห็นนะครับเนี่ย084 เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็น 084 อันนี้ถือว่าเป็นเลขปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดของใครเป็นหมวด S พนะครับ 085 ตรงนี้เป็น 084 เนี่ยเลขไม่ตรงกันเนี่ย บวกกับเป็นธนบัตรหมวด S พด้วยแล้ว บวกกับเลขไม่ตรงกันด้วยแล้ว บวกกับการเป็นธนบัตรที่ไม่ผ่านการใช้ 3,000 บาทเนี่ยมีร้านใหญ่ๆประกาศรับซื้อเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไม่ใช่หมวด S พอราคาก็จะลงมาอีกนะครับ เหลือ 1,000 บาท หรือว่าถ้าเกิดเป็นผ่านการใช้ก็ลงมา แต่สูงสุดที่ครูโด่งเห็นนะครับเขาประกาศรับซื้อกันอยู่ที่ 3,000 บาท ใครมีธนบัตรแบบนี้นะ เนี่ยที่เป็นตัวเลขไม่ตรงกันตรงนี้นะครับ ตัวเลขไม่ตรงกัน เนี่ยเลขไทยกับเลขอาราบิกเนี่ยไม่ตรงกัน หาที่ขายที่ไหนไม่ได้ทักทายครูโด่งมา เดี๋ยวครูโด่ง ถ้าไม่แพงมากครูโด่งก็รับซื้อเอาไว้นะครับ เอาแบบง่ายๆเลยเนี่ย เช่นตรงเนี้ยอย่างที่ครูโด่งบอกว่า 084 ตรงนี้กลับเป็น 085 ถ้าเป็นแบบเนี้ยรับเงินหลักพันแน่นอน คลิปนี้ EP นี้หวังว่าเป็นประโยชน์ ใครมีเบื้องต้นอย่ารีบใช้นะครับ ตรวจสอบก่อน คลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within.